ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ วันหยุดแบบนี้นะครับเราพบกันเป็นประจำอยู่แล้วกับรายการหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเอง อันนี้ประจำเดือนธันวาคม เรียกว่าสิ้นปีเกือบสิ้นใจนะครับก่อนจะไปเริ่มครับ กดไลค์เข้ามากดแชร์เข้ามาแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วแสดงว่าพร้อมแล้วงั้นเราไปพร้อมอัปเดตด้วยกันเลยครับ อันดับแรกนะครับสิ่งแรกที่อยากให้สังเกตเลยนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่มีอะไรร้อนไปกว่าเรื่อง การเก็บภาษีของหุ้นนะครับต่อเห็นไหมก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องพวกเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นแต่ว่า สู้ตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะครับตัวนี้นี่ทำให้โวลุ่มจากแบบ 3-4 หมื่นนี่ลดลงเหลือแค่หมื่นนิดๆนะครับถามว่ามันกระทบแบบเป็นระยะยาวแล้วก็เป็นวงกว้างมากมายไหมนะครับมาร์คก็ในส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าครับเพราะว่าในส่วนของตลาดหุ้นน่ะมันก็ยังมีในหลายกลุ่มนะครับที่เขาเป็นนักลงทุนเนาะแล้วก็มีรูปแบบการลงทุนหลายๆแบบที่แตกต่างกันแต่มันจะทำให้ฟันโฟนะครับของตัวหุ้นเนี่ยมันหายไปแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวเชื่อมาร์กไหมว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับมาในระยะอันสั้นนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เราลงทุนเทรดอยู่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเนาะเราก็ยังวางแผนทำการบ้านต่อไปตราบใดที่ในส่วนของการซื้อขายครับ ในปีหน้าเนี่ยมันจะเก็บอยู่แค่ 0.05 ถูกไหม ก่อนเนาะไปอีก6เดือนนะครับแล้วค่อย จะมาเก็บในปีถัดไปนะครับเป็นที่ 0.1 ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็รอดูไปก่อนนะว่าไอ้ 0.05 ของเขาเนี่ยมันจะเก็บไป เป็นยังเก็บไปแล้วพูดผิดเก็บไปแล้วจะเป็นยังไงนะแล้วก็ในปีถัดไปเนี่ยอาจจะมีการเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็จะทำให้ ตัวของเศรษฐกิจมันค่อยๆดีขึ้นด้วยเนาะดังนั้นมันจะส่งผลกระทบไปเป็นทอดๆนะครับส่งให้ผลประกอบการของบริษัทดีขึ้น แต่ตอนนี้ครับ กลุ่มไหนที่มาร์คเล็งแล้วก็น่าสนใจในช่วงปลายปีมาร์คก็จะมีอยู่ประมาณ3กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มค้าปลีก เนาะเพราะว่าเดี๋ยวในส่วนของ นโยบายนะครับของรัฐเขาจะออกแคมเปญตัว เหมือนกับ ยิ่งซื้อยิ่งได้อะไรพวกนั้นนะที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะทำเอาไว้ลดหย่อนภาษีถูกไหมดังนั้นจะทำให้ตัวหุ้นที่เป็นค้าปลีกเนี่ยได้รับอานิสงส์อันดับ2ครับก็จะเป็นในส่วนของพวกไมโครชิปแล้วก็ในส่วนของยานยนต์ นะครับเพราะว่าตัวมอเตอร์โชว์ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมีการจัด เรียกว่าค่อนข้างคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้กลุ่มพวกนี้มันก็จะได้อานิสงส์เนาะ แล้วในกลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับเพราะว่าปีหน้าครับการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะทำให้ตัวพวกอสังหาเนี่ย มันรีบปิดในส่วนของการ Pre-sale นะจะเห็นว่ายอดการจองของแต่ละ บริษัทค่อนข้างโอเคแล้วก็เกินกว่าที่คาดไว้ด้วยเพราะว่าคนเขาในปีหน้าภาษีจะถูกปรับสูงขึ้นครับมันเลยทำให้คนรีบจองกันในปีนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น3กลุ่มเนาะย้ำอีกทีนึงนะก็จะมีค้าปลีกครับมีเกี่ยวกับยานยนต์เนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มอสังหานั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราไปดูภาพของกราฟสักนิดนึง เนาะในส่วนของกราฟครับ ถ้าอันนี้มาบอกไว้เลยเนาะถ้าหุ้นลงมาประมาณ 1,610 นะครับในโซน 1,610 นะตรงนี้ เดี๋ยวตีไว้ก่อน ในตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกที่เรารับเลยเนาะย่อลงมาถึงหรือว่าลงมาใกล้นะครับอันจะเป็นจุดรับแรกเลยเนาะใครที่สนใจตัวไหนอยู่ตอนนั้นแหละเป็นจุดที่เราต้องรีบวางแผนนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับก็คือในโซน 1,670 โซนนี้เดี๋ยวมาขอตีไว้เนาะแต่ว่า2อันนี้ยังเหมือนเดิมนะยังเป็นแนวต้านเหมือนเดิมแต่มาจะบอกไว้ว่าในโซน 1,670 กับ 1,610 เนี่ยตรงโซนเนี้ยขึ้นขายลงซื้อนะครับมันค่อนข้างที่จะ safe ในตัวของเพื่อนๆด้วยเนาะเพราะว่า เรียกว่าตัว GDP นะครับถ้าเอามาคำนวณกับตัวของเซตอะ ตอนนี้มันก็จะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,610 จนถึง 1,615 ดังนั้นเนี่ย ปีหน้าเราคาดการณ์แล้วว่ามันจะอยู่ในโซนนี้ใช่ไหมดังนั้นเราเตรียมรับไว้เลยนะครับในโซนนี้มันก็จะเห็นว่าพอย่อลงมาถึงเนี่ยมันมีการเด้งกลับขึ้นไปได้ค่อนข้างเร็ว นะครับดังนั้นภาพของเซตเนี่ยก็วางแผนตามนี้เลยแล้วก็เล่นตามนี้มาก็ take action ตามนี้นั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เราไปอัปเดตนะครับในส่วนของหุ้นทีละตัวเลยเอาเป็นหุ้นการบ้านก่อนเนาะแล้วก็เรามี ตัวหุ้นรายวันให้ด้วยแต่ว่าหุ้นรายวันเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับไปดูตัวแรกครับตัวแรกเนี่ย SMPC ครับSMPC เนี่ยถามว่าย่อลงมาขนาดนี้เรียกว่าเสียทรงหรือเปล่านะครับก็ตอบได้เลยว่าไม่เสียทรงครับเพราะว่า stop loss เพื่อนๆให้ดูเนี่ยหลุดหรือยัง ที่เราวางแผนไว้หลุดหรือยังยังไม่หลุดนะครับแต่ว่าแค่หลุดแนวรับเนาะดังนั้นเนี่ยการที่หลุดแนวรับแต่ยังไม่หลุด stop loss อันนี้มีสิทธิ์ที่จะกลับตัวขึ้นไปดังนั้นตอนนี้วางแผนให้ดีครับแนวรับในโซน 13 บาทตรงโซนนี้ถือว่าน่าสนใจครับจนถึง 13.2 ตรงนี้น่าสนใจเนาะถ้ามันทะลุขึ้นไปตรงนี้ไม่ควรไล่แล้วนะครับ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวรอวางแผนกันอีกทีนึงแต่ถ้าหลุด 12.6 แบบนี้มาคัดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะวางแผนอีกรอบหนึ่งตรงนี้เป็นจุดรับสำคัญเลย ถ้าย่อลงมามากกว่านี้นะแต่ตอนนี้เราเล่นวางแผนตามนี้ไปก่อนสำหรับ SMPC ยังได้ไปต่อนะครับ ไปต่อเลยตัว AMATA ครับ AMATA เรียกว่าทะลุขึ้นไปนะครับมาก็ขายไปที่เรียบร้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่มาบอกเนาะแนวต้านเราอยู่ที่ 20.9 ใช่ไหมพอมันถึงอ่ะสิ่งที่เราจะทำคืออะไรเราก็ต้องขายไปก่อนนะครับแล้วก็ มันอาจจะใกล้ๆเนาะบางคนอาจจะรอให้ถึง 20.9 แล้วค่อยขายแต่บางทีของมาใกล้ เฉียดเฉียดมาก็ขายแล้วนะครับถ้าขึ้นไปเนาะดังนั้นตอนนี้ของ AMATA เนี่ยแนวรับที่มาสนใจมาจะขอขยับขึ้นมาในโซนนี้ครับ ขยับขึ้นมาในโซน 19.6 ครับ แล้วก็ stop loss mark จะขยับตามด้วยเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวขยับเลื่อนมานิดนึง โอเค สำหรับ AMATA เนี่ยทรงนี้ 19.6 ครับ แล้วก็ stop loss 18.5 แนวต้าน ให้ไว้ที่ 20.9 ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ถ้าเรายัง take profit ก็ ถือว่า 6% 5% แบบนี้ยังว่าถือว่าโอเคนะ ยังพอที่จะเล่นได้นะครับสำหรับตัว AMATA ครับ ตัวนี้ยังให้ความสนใจอยู่นั่นเอง เพราะต้านถัดไปคือ 22 บาทครับผม ไปต่อเลยตัว Origin นะครับ ตัว Origin เนี่ย โอ้โห คุณ Genius โพสต์มานะครับ คอมเมนต์มาว่า to the moon นะครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าตัว Action Zone มาชัดเจนเนาะ Action Zone มาชัดไม่พอนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟเนี่ยเห็นไหมทรงแบบชัดมากก็คือยืน 13 บาทได้แล้วไปเลยนะครับ ดังนั้นตัว Origin นะครับ มาคิดว่าไปต่อแน่นะครับ แนวต้าน 11.3 นะ น่าจะถึงก่อนเนาะ แต่ว่าใครที่ไม่มีของนะ มารับในโซน 10.3 ดีกว่านะครับ อย่าไปไล่ราคากันเลยเนาะ ตัว Origin นะครับ Stop Loss ใช้ 9.3 ครับ ดังนั้นภาพนี้ไปต่อไหม ตอบพร้อมกันนะครับ ก็ต้องไปต่ออยู่แล้วนะครับ ทรงนี้เนาะ ทรงไม่เสียเลย แถมน่าสนใจมากๆครับ ไปต่อตัว SNNP ครับ ตัวนี้หลุดลงมาแบบฮวบนะครับ ถามว่ากังวลไหม มาแล้วนะครับ ในโซนที่ต้องกังวลสำหรับ SNNP เนาะ SNNP ครับเขาตอบสนองในส่วนของงบการเงินครับเพื่อนๆ นี่ งบเขาขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีถูกไหมขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ทีเนี้ยมาดูของหุ้น มาดูกราฟ มาดูกราฟ กราฟเนี่ยพอเรามาดูตั้งแต่ต้นปี นะครับ เราจะเห็นเหมือนกันว่าทรงของเขาเป็นไง ขยับขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันถูกไหมดังนั้นตอนนี้มันเป็นการพักฐานครับของตัว SNNP นะ แล้วก็ฐานของ SNNP ถือว่า ไม่ค่อยสวยต้องพูดว่าไม่ค่อยสวยเนาะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการวางแผนของ SNNP ครับเดี๋ยวเราเปิดดู RSI นิดนึงRSI ย่อลงมาอย่างนี้ใช่ไหมวิธีการวางแผนเราต้องขยับครับเพื่อนๆ ขยับตามแล้วก็มาดูกรอบนี้ที่ RSI เคยเชิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือกรอบนี้ นี่ ดังนั้นแผนเราเลื่อนมาตรงนี้ก่อนนะครับ เลื่อนมาตรงนี้ก่อนเพื่อใช้ตรงนี้เป็นจุดตัดแล้วก็เป็นจุดที่เราใช้วางแผนนั่นเองครับปั๊บพอประจวบเหมาะเราก็เลื่อนลงมาในส่วนแนวรับที่เราสนใจครับ แนวรับที่สนใจนะครับจะอยู่ที่ 18.3 ย่อให้เห็นชัดๆไปก่อน 18.3 ครับ Stop Loss ใช้ 16.6 แนวต้านอยู่ที่ 19.5 นั่นเองสำหรับตัว SNNP มาจะวางแผนในกรอบนี้นะ ทีนี้มาดูว่าจะย่อในโซนที่น่าสนใจหรือเปล่า คำว่า 18.3 รอบนี้ไม่ใช่หมายความว่าต้องหลุด 18 ลงไปแบบนี้นะ แต่ความหมายของมาคือต้องวิ่งมาแค่นี้แล้วเชิดกลับนะครับถึงจะเริ่มวางแผน แต่ถ้าลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาซึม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 แบบนี้ไม่วางแผนนะครับ ปล่อยผ่านไปเลย แต่ตอนนี้ยังอยู่ในหุ้นการบ้านของเรายังให้ไปต่อครับผม ไปต่อตัว SSP ครับ มีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับ SSP เหมือนกันเนาะว่าตัวนี้วางแผนยังไงที่เดิมครับ แนวรับ 9.4 ครับ Stop Loss 8.5 แนวต้าน 11.8 ทำไมถึงไม่ยอมขยับ SSP ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เป็นราคาที่เราคิดแล้วก็วางแผนมาแล้วว่ามันโอเคนะครับ เราก็จะไม่ขยับมันออกไปไหนเนาะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ยังให้เป็นที่เดิมนั่นเองนะสำหรับตัว SSP ยังตามต่อเนื่องครับ ในสิ้นปีนี้อาจจะไม่ใช่ story ของเขาเนาะแต่ว่าในปีหน้าเขาน่าจะกลับมาตอนพร้อมกับเศรษฐกิจนะครับ ไปต่อเลยตัว FPI ครับ โอ้โห FPI นี่เรียกว่าสุดจัดประหลัดบอกนะ เรียกว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงๆสำหรับตัว FPI นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจจะดูวุ่นวายนิดหนึ่งเนาะสำหรับ SPI เนาะค่อยๆขยับไปฟึบ ตัว FPI เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือชน stop loss แล้วนิ่ง แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปได้ค่อนข้างเร็วครับ แนวรับนะครับขอไว้ที่ตรงนี้แหละ 3.30 นะ stop loss 3.10 แนวต้านอยู่ที่ 3.9 นะครับอาจจะใช้กรอบนี้ก่อนนี่ 3.9 แล้วก็อย่างที่มาบอกว่า Story Play ตัวไหนที่น่าสนใจ ยานยนต์ครับเพื่อนๆ ตัว FPI เนี่ยได้อานิสงส์เนาะในส่วนของยานยนต์ใช่ไหมอย่างที่มาบอกเป็น 3 กลุ่มที่น่าสนใจดังนั้นเฝ้าไว้เถอะครับ ไม่เสียหายแน่นอน ไปต่อตัว Land and House ครับ Land and House เนี่ยแนวรับอยู่ที่ 9 บาท เพื่อนๆคิดว่าจะได้ไหม มาคิดว่าไม่ได้ อยากให้เพื่อนขยับครับ ตัวสำหรับตัว Land and House นะ แนวรับนะครับ 9.35 นะ Stop Loss เอาไว้ที่ 9 บาท work สุด เพราะว่าเรา test แล้วว่า 9 บาทไม่ใช่จุดที่แบบจะย่อมาถึงง่ายๆนะครับ ดังนั้นใช้ 9 บาทเป็น stop loss ได้ แล้วก็แนวต้านในโซน 10 บาทครับสำหรับตัว Land and House Backlog เวอร์วัง เดี๋ยวรอดูผลออกมาได้เลยนะครับ ใน quarter หน้าที่จะเกิดขึ้นนะ Backlog ออกมา Pre-sale ค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มอสังหาที่เราสนใจอยู่แล้ว ดังนั้นพร้อมตามนะครับ Land and House ครับเฝ้าไว้เลย ไปต่อตัว NCH ครับ NCH เรียกว่าหลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าแบบหายไปเลยเพราะว่าในกลุ่มของบ้านแฝดแปลกมาก ตรงที่ในยอดการจองคนไปเล่นคอนโดเยอะ เยอะแบบจากแต่ก่อนสัดส่วนนะครับ จะแบ่งออกเป็นคอนโดเนี่ย4เนาะบ้านแฝดจะอยู่ที่ประมาณ 4 เหมือนกัน แล้วก็บ้านทางแนวราบเป็น 2 แต่พอเป็นโควิดเนี่ยตัวแนวราบปรับเป็น 4 ครับ แล้วก็บ้านแฝดเหลือ 2 คอนโดก็ยัง 4 เหมือนเดิม แต่ตอนนี้คอนโดขยับเป็น 5 แล้วนะครับ คือสัดส่วนตัว Market Share ในส่วนของตัวนี้มันหายไปเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า กลุ่มพวกนี้โดนกันทั้งกระดานเนาะแต่ว่าความน่าสนใจยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ครับ แต่ตอนนี้มาร์คขออนุญาตเอาออกไปก่อนนะสำหรับตัว NCH นะครับ เอาออกไม่ได้หมายความว่าไม่ตามนะ แต่ตามนะครับ แต่ว่าการวางแผนเนี่ยขอเป็นรอบถัดไปนะครับ รอบนี้โฮตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาไปดูก่อนว่ามันมีข่าวสารอะไรเนาะเกี่ยวกับตัว NCH ที่ทำให้ราคามันย่อลงมาได้ขนาดนี้นั่นเองครับ ตอนนี้ใจเย็นๆนะ ไปต่อตัว RCL ครับRCL แนวรับอยู่ที่ 28 ครับ Stop Loss 26.5 แนวต้าน 33.50 นั่นเองสำหรับ RCL ราคาย่อลงมาได้ค่อนข้างใกล้จะถึงจุดแนวรับแล้วนะครับแล้วก็ต้องเตรียมวางแผนแล้วเนาะในทรงนี้ นะครับรอดูแล้วกันว่าทรงของ RCL เนี่ยจะออกมาในทิศทางไหนแต่มาร์คมองว่าดีอย่างแน่ๆนะครับสำหรับ RCL เนาะ เชื่อว่ากลุ่มโลจิสติกน่าจะดีนะ โอ้ย RSI ก็ถือว่าใช้ได้ด้วย ก็มีสิทธิ์ที่จะเชิดอ่ะ ดังนั้นก็เฝ้ากันไปนะครับสำหรับ RCL ใครไม่เฝ้าเราเฝ้านะ ตัวต่อมา AGE ครับ ตัวนี้ถือว่า ขึ้นมายืนได้ค่อนข้างดีทำทรงได้ค่อนข้างสวยครับ ดังนั้นแนวรับของ AGE อยู่ที่อันนี้ไม่เอาแล้ว ใช้ตรงนี้เลย นะครับ 4.14 มาร์คมองว่า test นี้ชัดเจนครับแล้วก็ stop loss มาร์คขอขยับไปไว้ที่ 4 บาทเท่านั้นนะครับส่วนแนวต้านถ้าเราจะถือไปที่ 5.5 คิดว่า เพื่อนๆคิดว่าถึงไหมมาร์คมองว่าถึงนะแต่ว่าไม่ใช่ระยะสั้นนี้เนาะแต่ว่าระยะสั้นนี้ ปกตินะแล้วถ้าเราตีตัว Fibonacci ใช่ไหมเราก็จะได้แป๊บนึงนะจุดแนวต้านแรกที่เราจะใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่โซนประมาณ 4.46 กับ 4.58 เนาะในโซนเนี้ยเป็นจุดที่เราจะ take profit แล้วก็ขายออกไปนะครับดังนั้น stop loss เราจะใช้ที่เดิมในกรอบนี้เนาะสำหรับตัว AGE นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอปันผลก่อนนะครับแล้วเราค่อยเข้าไป take profit เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเรารอปันผลก่อนแล้วเราค่อยซื้อนะถ้าใครที่อยากจะซื้อนะครับเพราะว่ามันคิดว่าน่าจะย่อลงมาในโซนนี้ได้ไม่ยากนั่นเองครับ AGE ไปต่อเลยครับตัวต่อมา SCN นะครับแนวรับอยู่ที่ 2.16 นะ stop loss 2.04 แนวต้านอยู่ที่ 2.56 สำหรับ SCN มาแล้วนะครับมายืนในกรอบตรงนี้แล้วนะทีเนี้ยเป็นจุดวัดใจแล้วว่าจะ test ได้ไหมเพราะว่าสร้าง doji เป็น 2 วันเลยนะครับก็อาจจะเลือกข้างอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอเฝ้าเขาสักนิดหนึ่งนะสำหรับตัว SCN เนาะสำหรับ SCN ครับ ในส่วนของการขนส่งต้องบอกว่าช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของรถบขส.นะครับของประเทศไทยเราจะเห็นว่ามีรถเมล์หลายๆตัวถูก เหมือนกับโละออกไปแล้วก็เอาตัวใหม่เข้ามาเนาะดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นอู่ซ่อมถามว่า ได้ผลกระทบไหมกระทบแน่ๆนะครับเพราะว่าในส่วนของ demand มันหายไป นะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องติดตามดูว่าไอ้ตัว SCN เนี่ยเขาจะมีธุรกิจอะไรที่ออกมาเพิ่มเติมแต่มาเห็นมันมีในส่วนของกัญชาปะที่เข้ามา ก็ต้องมาติดตามแหละครับว่าในส่วนของ บริการเพิ่มเติมของเขาที่เขาจะทำเนี่ยมันจะ เหมือนเป็นรายรับอะไรที่เข้ามากับบริษัทเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเห็นหลายๆบริษัทเนี่ยเริ่มมีการแตกรูปแบบของธุรกิจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเศรษฐกิจมัน มันเริ่มจะฟื้นไง เนาะมันอาจจะยังไม่ฟื้นเร็วๆนี้ แต่มันเริ่มจะฟื้นแล้วเขาก็เลยมองว่าอันเนี้ยเป็นตัว U curve หรือเปล่า ที่จะเป็นช่วงท้องมันอะที่จะกลับตัวขึ้นมานะครับ ก็จะมีการแตกลายพวกนี้แหละ หลายๆ บริษัทเลยนะ ลองไปดูนะครับ โอเค SCN เนี่ยยังให้ไปต่อแน่นอนครับผม ตัวต่อมา AH นะครับ หรือว่าตัว Aapico นั่นเอง แนวรับ 31.75 ครับ Stop Loss 27.25 แนวต้าน 40 บาท สำหรับตัว Aapico มาเป็นชิ้นส่วนยานยนต์แบบนี้ไม่ได้ในส่งไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เดี๋ยวเรารอดูเนาะ และในส่วนของ Aapico มันจะมีของจีนด้วยไง พอของจีนเนี่ยมันก็เรียกว่าคลายล็อกดาวน์ลงไปเยอะนะครับ น่าจะกลับตัวมาได้อย่างชัดเจนเลยแหละของ Aapico มาบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่ คิดว่าอยากจะเข้ามาบอกว่ายังมีสิทธินะ เพราะว่าราคา ตัว Fair Value เขาอยู่ที่ประมาณ 37 นะครับ ก็ยังมีพื้นที่แบบเบาๆ ให้เราได้เล่นนะสำหรับตัว AH Aapico ครับผม ไปต่อตัว AAI นั่นเอง แนวรับ 7.3 ครับ Stop Loss 7 บาท แนวต้านอยู่ที่ 9 บาท ดังนั้นตัวนี้นะครับ เรียกว่าตอนนี้ พักฐานลงมาแล้วให้เราเห็นแล้ว เนาะจะเห็นว่าตัวหุ้นที่ เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ITC ป่ะ ตัวนี้เข้ามาก็เรียกว่า ไม่ได้หวือหวาเหมือน IPO ตอนที่ AAI เข้ามานะ ตัวนี้เข้ามาแบบเล่นกันโหดมาก แต่ตัวนั้นไม่มา แต่จุดที่แปลกคือ ให้ไปดูสัดส่วนผู้ถือหุ้นของ ITC นะ อันนี้สิ่งที่มาเห็นคือแบบ free float น้อยมากนะครับ free float คือนักลงทุนรายย่อยเนาะมีอยู่เท่าไหร่ 18% หรือ 20% นี่แหละ คือเพื่อนๆคิดดูว่ารายใหญ่ถืออยู่แบบ 80% อ่ะ ดังนั้นอ่ะมันเลยทำให้ วันแรกที่เข้ามาไม่มี volume ขายไง เพราะว่ารายย่อยน้อยมากนะครับเขาก็จะไม่ค่อยเล่นกันเนาะดังนั้นเนี่ยตัวนั้นอ่ะเราไปติดตาม แต่ตัวนี้เราต้องเฝ้านะ เพราะว่าตัวนี้ยังอยู่ในเทรนนะครับเทรนสัตว์เลี้ยงมาแน่ๆในปีหน้านะครับเติบโตแบบรอดูได้เลยอ่ะโอกาสการเติบโตแล้วเพราะว่าช่วงนี้มาก็เข้าร้านที่เป็นสัตว์เลี้ยงเพราะมาก็เลี้ยงแมวไงก็เข้าร้านที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็เห็นคนเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ร้านเปิดเยอะขึ้นในประเทศไทย และยิ่งโซนกรุงเทพเยอะมากๆเลยครับ ดังนั้นภาพนี้ลุยต่อแน่นอนครับสำหรับ AAI เนาะ ครบยัง ครบแล้วนะครับ ทีนี้ตัวที่จะเฝ้าครับก็จะมีตัว AMATA ครับ ORI นะครับ SSP LH นะครับ AGE AH แล้วก็ AAI มาจะเฝ้าอยู่แค่นี้นะครับสัปดาห์หน้าเนาะ โอเค หุ้นการบ้านจบไปแล้ว ทีนี้เรามาต่อหุ้นรายวันของเราสักนิดหนึ่งนะ ใครที่อยากจะได้หุ้นไปเพิ่มเติมมาลุยกันตรงนี้เลยครับ ตัวแรกครับก็จะเป็นตัว AP ครับ แนวรับ 10.4 Stop Loss 9.5 แนวต้าน 11.4 นะครับ อันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะ ตัวต่อมา JWD ครับ แนวรับ 21.6 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 20 บาท แนวต้าน 24.3 ว้าว ตัวต่อไป HENG ครับเฮงเลสซิ่งเนาะแนวรับ 3.02 ครับ Stop Loss 2.88 แนวต้าน 3.6 นั่นเอง LPN ของเรา 4.52 stop loss 4.38 แนวต้าน 4.78 นั่นเองครับ ตัวต่อมา CPN หรือว่าเซ็นทรัลนะครับแนวรับ 70 ครับ stop loss 67.75 แนวต้าน 73.75 นั่นเองครับ ตัวต่อมา KAMART นะครับ แนวรับ 7.60 นะ stop loss อยู่ที่ 7.05 แนวต้าน 9 บาทนั่นเองสำหรับ KAMART ยังทะยานไปต่อนะ ตัวต่อมา SAWAD ครับ เรียกว่าชนแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะ SAWAD แนวรับ 40 เพื่อนๆคิดว่าได้ไหม ไม่ได้แล้วใกล้ครับแบบนี้นะครับ แต่ตัว SAWAD จะไม่ใช่ตัวที่มักจะเฝ้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตัวที่เฝ้ามักจะสรุปให้ตอนท้ายทีหนึ่งแนวรับ 48.25 ครับ stop loss 46.5 แนวต้าน 52.75 เหตุผลที่ยกเป็น trailing stop นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว SITHAI ครับ แนวรับ 1.61 เรียบร้อยนะครับ stop loss อยู่ที่ 1.41 แนวต้าน 1.92 ตัวนี้มาร์กได้ไป ไม่รู้ว่าจะถึงแนวต้านไหม แต่ว่า 1.8 ตรงนี้ก็ขายแล้วครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับ ตัวต่อมาตัว STEC นะครับ หรือว่าตัวชิโนไทยเนาะ แนวรับ 11.8 ครับ stop loss อยู่ที่ 11.3 แนวต้าน 13.3 นั่นเองสำหรับตัวชิโนไทย เดี๋ยวจะย่อลงมาเชื่อมาร์กเถอะเร็วๆนี้นะครับ ตัวต่อมา PROEN ครับ แนวรับ 7.65 stop loss 7.05 แนวต้านอยู่ที่ 8.65 นั่นเองสำหรับตัว PROEN ครับ เรียกว่าทิ้งไส้จนหลายคนกลัวมากสุดท้ายเด้งกลับขึ้นไปครับเพื่อนๆเปิดเป็นเขียว 2 แท่งเลยนอกจากนั้นเนี่ยมองว่ามีสิทธิ์กลับตัวขึ้นไป ภาพนี้ค่อนข้างสวยเลยครับสำหรับ PROEN นะ ไปต่อตัว RBF ครับ แนวรับ 12.7 stop loss 11.8 แนวต้าน 14.4 ถึงไหมถึงแน่ ๆ แบบนี้ ไปต่อ AGE ก็ตามแผนเลยครับ แนวรับ 4.14 stop loss 4 บาท แนวต้าน 5.5 รอปันผลก่อน ค่อย take action นะ ตัว ASK ครับ แนวรับ 35.75 นะ stop loss 34 บาท แนวต้าน 39 บาทนั่นเองครับ ตัวต่อมา BANPU เรียกว่าย่อลงมาแนวรับ 13.2 ครับ stop loss 12.7 แนวต้าน 14 บาท สวยเวอร์นะครับ BANPU ไปกับ AGE เลย ตัวต่อมา EA แนวรับ 9.6 96.75 stop loss 93 บาท แนวต้าน 103 บาทนั่นเองครับสำหรับตัว EA ตัวต่อไป EKH นะครับ แนวรับ 8.35 stop loss 8.15 แนวต้าน 9 บาทครับผม ตัวต่อมาติดล้อครับ ติดล้อไปพร้อม SAWAD เลยนะครับ ขยับครับแบบนี้ เชื่อว่าจะได้หลุด IPO กับคนที่ถือมานะสำหรับตัวติดล้อนะครับ แนวรับ 28.75 ครับ stop loss 27.25 แนวต้านมองไกลที่ 34.75 ก็ราคา IPO นั่นแหละ ก็ลองดูนะครับสำหรับตัวติดล้อครับ ตัวต่อมา VGI ตัวนี้สวยมากนะครับ stop loss 4.24 แนวรับ 4.24 stop loss 4.04 แนวต้าน 4.66 นั่นเองนะสำหรับ VGI ครับผม ตัวต่อมา SHR นะครับ นี่แนวต้านที่ชนไว้คือ 4.10 เนาะ แนวรับ 3.86 ครับ stop loss 3.70 แนวต้าน 4.34 ตัวนี้น่าจะมาว่ะ จริงๆ พักฐานแบบสวยอะ่ะ เออเนี่ย ทรงพักฐานแบบสวยมากอะเนี่ยโค้งเนี่ย สวยมากนะครับดังนั้นเนี่ยรอลุ้น4บาทได้ไม่ยากครับผมตัวต่อมา AEON ครับแนวรับ168นะ stop loss 164.5 แนวต้าน180ครับสำหรับ AEON ใครที่วางแผนก็ยังลุยต่อได้ครับตัวต่อมา BEM โอ้โหเรียกว่าสวยมากอ่ะยืนชนแนวต้านเลย นะครับดังนั้นขอยกแนวรับครับ กับ stop loss เอ้ย เฟิร์บโอเค นี่ แนวรับ 9.45 ครับ stop loss 9.15 แนวต้านอยู่ที่ 9.90 ถึง 10 บาทนั่นเองครับสำหรับตัว BEM ตัวต่อมา BRR ครับแนวรับ 7.20 stop loss 6.5 แนวต้าน 8.85 นะครับสำหรับตัว BRR นะครับ ตัว NER ตัวถัดมาเลยนะครับก็แนวรับ 5.8 ครับ stop loss 5.4 แนวต้าน 6.5 นั่นเอง ถือว่าน่าจะ sideway ไปอีกไกลพอสมควรนะสำหรับตัว NER เนี่ยเราเห็นทรงนี้แหละ เห็นปะไม่เป็น sideway up ด้วยเป็น sideway แบบ นิ่งอ่ะดังนั้นเนี่ยก็ถือแบบใจเย็นได้แบบนี้ก็เป็นที่ดีนะเพราะว่าเราได้หุ้นในที่แบบไม่หวือหวาเนาะก็ถือรอขึ้นก็ขายนะครับเราไม่เจ็บด้วยแล้วก็ไม่ขาดทุนนะครับ NER นะตัวต่อมา Origin นะครับแนวรับ 10.3 ครับ Stop Loss 9.3 แนวต้าน 11.4 นั่นเอง ตัวต่อมา RATCH นะครับหรือว่าลาดกรุ๊ปเนาะก็กลุ่มโรงไฟฟ้าเหมือนกันแนวรับ 39.5 นะ Stop Loss 38.25 แนวต้าน 44.25 นั่นเองนะครับสำหรับตัวลาดก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าถามว่า EGCO กับลาดตัวไหนน่าสนใจมาร์กว่าลาดน่าสนใจกว่า EGCO นะ ถ้าดูดีๆนะ อ่ะตัวต่อมา SAPPE ครับแนวรับ 39 นะครับ Stop Loss 37.25 แนวต้าน 45.5 นั่นเองครับ ตัวต่อมา TKH นะครับแนวรับอยู่ที่ 11 บาท Stop Loss 10.4 แนวต้าน 12.6 ครับผม โอ้โหเรียกว่าโคตรเยอะเลยพูดจนเหนื่อย อ่ะ ตัวแรก AP เฝ้านะครับต่อเลยเนาะ JWD เอาไว้นะครับ LPN พวกนี้เอาไว้ มี KAMART ตัวนี้นะที่มาขอเอาออกเนาะแล้วก็SAWAD ตัวนี้เอาออกนะครับ SITHAI พวกนี้เอาไว้นะครับ STEC อย่างที่มาบอกเนาะการที่เอาออกไม่ใช่ว่าหุ้นทรงไม่สวยแต่ว่าไม่อยากให้ไล่แล้วนะครับก็เลยไม่อยากให้เฝ้าเนาะดังนั้นพวกนี้ยังเอาไว้มัน AEON อย่างเงี้ยเอาออกนะครับ SAPPE แบบนี้ขอผ่านนะครับก็จะเหลืออยู่ทรงประมาณนี้นะครับคือจะวางตัวเนี้ยกลุ่มพวกนี้จะวางแผนต่อนะครับในวันจันทร์นะที่วันจันทร์ไม่มีขยับไปวันอังคารนะครับเขาก็จะไปเทรดกันวันอังคารเนาะดังนั้นตัวนี้ก็จะทำการบ้านให้ต่อนั่นเองนะครับโอเค ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอไม่ยากเลยครับแค่กดไลค์ กดแชร์เนี่ยจะขอบคุณมากนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยเพราะว่า จากสถิติของ YouTube แจ้งว่า 60% นะครับที่เข้ามารับชมคลิปเนี่ยยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันเนาะก็ยังไงก็ฝากด้วยง่ายๆเลยแค่กดคลิกเดียวนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเราขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับสวัสดีครับ